เปิดฉากแล้วเวที Miss and Mr. Supranational Thailand 2024 หรูกว่าเดิมเลิศกว่าที่เคย มาพร้อมคอนเซปต์ศรัทธาเหนือความกลัว ความอลังการเริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับเวทีการประกวด Miss and Mr. Supranational Thailand 2024 Presented by Glass Skin เฟ้นหาหนุ่มสาวที่มีความเหมาะสมไปคว้ามงใหญ่ณประเทศโปแลนด์ ปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มกว่าที่เคย โดยมีผู้เข้าสมัครเปิดหน้าท้าชนร่วมงานแถลงข่าวกันแบบสับๆ บอกเลยว่าแต่ละคนนั้นโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากผู้ก่อตั้งและประธานเวทีประกวด Miss and Mr. Supranational เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวด้วย และพิเศษสุดๆ ยังมีสาวงามจากเอกวาดอร์ อันเดรีย อากิล่า Miss Supranational 2023 ก็มาร่วมสร้างสีสันโดยมี 3 National Director พอล วัสวัตวัฒนาสิริสมบัติ นายแพทย์ปัดพึ่งเจษดา และแพทย์หญิงกอบการชุนหาสวัสดิกุลให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ นอกจากนี้ยังมี First วัง Miss Supranational Thailand 2023 ท็อปณัฐนนท์มาให้กำลังใจน้องๆที่มาสมัครในปีนี้อีกด้วย โดยในปีนี้ค่ะมาพร้อมคอนเซปต์ FaithOverFear ศรัทธาเหนือความกลัว ขอแค่มีความกล้าที่จะออกนอกกรอบ ก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เหมือนเวทีซูปาที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้วงการนางงามอยู่เสมอ แต่ยังคงอยู่ภายใต้หัวใจหลัก Be Inspiration and Aspiration ที่พร้อมจะส่งต่อและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้คนทั่วโลกผ่านผู้เข้าประกวด ความพิเศษภายในงานแถลงข่าวยังได้พูดถึง Supra Factor แบบทดสอบ หนุ่มสาวซูปาต้องเข้าร่วม challenge แสดงศักยภาพงัดความสามารถที่มีรอบด้านมาสู้กัน แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ซึ่งในปี 2024 ปักหมุดรอเลยว่า จะมีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจตามสไตล์ของเวทีซูปากันบ้าง และแน่นอนว่ายังมีบททดสอบที่แสดงถึงความเป็นไทยอย่างไทย Soft Power Challenge อีกหนึ่งไฮไลท์เปิดตัวมงกุฎเกียรติยศที่สร้างสรรค์การออกแบบโดย พอวัสวัตวัฒนาสิริสมบัติ สนับสนุนมงกุฎอย่างเป็นทางการโดย Glass Skin by MP Group Thailand ได้รับแรงบันดาลใจจากความรุ่งเรืองในศิลปะ ยุคเรเนเซนส์ผสานกับความทันสมัยในสังคมชั้นสูงแห่งยุคเอ็ดวาร์เดียนอย่างลงตัวค่ะ
ว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญเนี่ยเป็นสิ่งที่โลกก็กำลังเผชิญเหมือนกันนะคะ Supra เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแพลตฟอร์มนะคะที่จะสร้างพลังตรงนี้ในการขับเคลื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ From the Ground Up นะคะที่จะเป็นเรื่องของการรณรงค์เพื่อลดการเกิดมะเร็งปากมดลูกคือ Zero HPV หรือ Cancer CA Cervix นะคะก็อันนี้ก็โดยสนับสนุนโดย Glass Skin นะคะก็จะเป็นอะไรที่เป็นคอนเซปต์ที่ Faith over Fear ทำให้ ผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะมีพลังศรัทธาที่เหนือความกลัวผ่านกิจกรรมต่างๆค่ะ
อย่างปีนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับที่ทางเราเตรียมไว้บ้าง
ที่เอา
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกคนที่ติดตาม Supra มาก็จะรู้ว่าเรามี challenge ตั้งแต่วัน audition นะครับไปจนถึงวัน final เนี่ย5-6 challenge นะครับแล้วก็จริงๆแพลตฟอร์มเนี้ยมันก็จะมีตัว Key Point ต่างๆ ที่ไม่ต่างกันจากปีที่แล้ว แต่ความสนุกจะมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าโจทย์ต่างๆ ที่ปีนี้อาจจะมีความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับที่ต้องคอยติดตามดูว่าเราจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไง
ค่ะ
แล้วมีความสนุกสนานยังไงนะครับกับผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะครับ 30 คนในปีนี้นะครับ
ค่ะ
อยากให้พูดถึงความพิเศษของมงกุฎครับ
ค่ะ
ครับสำหรับมงกุฎปีนี้เนี่ยนะครับ
โอเค
พิเศษกว่าทุกๆปีเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าทุกปีเราใช้พลอยชนิดเดียว คือพลอย blue topaz นะครับสำหรับปีนี้เราใช้ green tourmaline ด้วย ซึ่งเป็นพลอยที่แสดงถึงความงามแบบธรรมชาติ represent ความงาม ซึ่ง เขาเรียกว่าใส่ใจธรรมชาตินะฮะ ตามคอนเซปต์ของ Glass Skin ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักของเราปีนี้ด้วยครับ
ครับตัวพี่อ๋องเอาเองละครับในปีนี้เราจะคัดเลือกยังไงครับสำหรับคนที่จะมาดำรงตำแหน่ง 2024มันจะเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ก็ต้องบอกก่อนว่าความงามอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยศัลยกรรมไม่ได้หรอไม่ใช่นะครับ สมัยเนี้ยคนเราเนี่ยมี individual beauty เราสามารถที่จะ enhance beauty เราไม่ว่าจะเป็นการฉีดการทำศัลยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่แค่ว่าความโป๊ะเป็นศูนย์ก็พอละ
โอ้โห
ก็คือ natural beauty คือ
ซีโร่
ใช่
มีความเป็นธรรมชาติ ต่อให้ทำมาก็ต้องทำแบบเป็นธรรมชาติ
เยอะ
วันนี้จะมีการวัด golden ratio กันก่อนประกวดด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
เห็นว่าทีมในปีนี้เราค่อนข้างจะแบบเขาเรียกว่ารวบรัดเพราะว่าจะมีเวลาในการ
ครับ
ห้า
จำกัดพอสมควรใช่ครับ
ส่งออกรุ่นน้องทั้งสองคนไปโปแลนด์แค่เดือนเดียวเองความรู้สึกทีมเรามันจะแกร่งขนาดไหนครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับปกติแล้วต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ practicing มาแล้ว 3-4 ปีนะฮะเรารู้ละ
อืม
1 2 3 defect ที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง
ค่ะ
วันที่ได้ตัวนาง Miss Supra เลยเนี่ยนะ วันรุ่งขึ้นเขียนแอปพลิเคชันขอวีซ่าเลยนะจ๊ะ
อ่า
เราพร้อมอย่างนั้นเลยนะครับ
ซึ่งปกติเราก็จะมี
ชุดเชิ้ตรอหมดละใช
connection ในการขอกับทางสถานทูตโปแลนด์อยู่แล้วนะค่รับ
่ ใช
ก็อาจจะใช้เวลาในการ process ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราได้ชื่อมาปุ๊บก็ต้องมีการระบุชื่อตั๋วนะครับ
ครับ
ก็คือผู้ชายผู้หญิงเนาะที่จะบินไปแล้วก็จะต้องบินไปถึงโปแลนด์ตั้งแต่วันที่
ครับ
17 มิถุนายน
ค่ะ
นะครับ ผู้หญิงก็จะ เดินทางไปถึงก่อนประมาณสัก 1 สัปดาห์นะครับ
ลำดับต่อไปค่ะ เราขอ
แล้วก
อยาก
เชิญ
็จะมีการเตรียมตัวการประกวดเนี่ยเพียงแค่
พี่ๆขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันตั้งกล้องสักครู่หนึ่ง
น่าจะจนกว่าจะบินเนี่ยน่าจะประมาณสักเดือนนิดๆเองนะครับใช่
อ่า ครับอ่ะเฟิร์สครับในฐานะรุ่นพี่เป็นยังไงบ้างครับจะมีรุ่นน้องมารอแล้วสำหรับเราเราควรในฐานะรุ่นพี่ควรจะมีคำแนะนำอะไรให้กับรุ่นน้องบ้าง
โอ้จริงๆแล้ว Supra เนี่ยเป็นเวทีที่ไม่เหมือนเวทีอื่นอยู่แล้ว อันนี้อยากให้ทำการบ้านเลยค่ะว่าศึกษามาว่า Supra ในไทยเนี่ยต้องมีคุณลักษณะแบบไหน เวลาไปเมืองนอกคอนเซ็ปต์เขาคืออะไร อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากแล้ว อีก point หนึ่งก็คือ Supranational Thailand เนี่ยเป็นครอบครัวเป็น Family ทุกคนต้องสามารถร่วมงานกันได้ ทุกคน มีใจให้เกินร้อยอยากให้เตรียม่ตัวแล้วก็เตรียมใจ
ใช
แล้วก็รวมไปถึง challenge ต่างๆเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นผ่านหูผ่านตากันบ้างแล้วค่ะ ก็เตรียมตัวให้เต็มที่แล้วก็เตรียมใจพร้อมพบกับเซอร์ไพรส์อะไรใหม่ๆแน่นอนค่ะ
ท็อปนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผมก็ จริงๆอยากให้เตรียมความพร้อมมาหลายๆด้านเลยครับอย่างที่เฟิร์สพูดไปว่าเราไม่ใช่แค่สวยหล่ออย่างเดียวแต่ต้องมีความสามารถครบทุกด้านจริงๆครับแล้วก็พวกผมสองคนพร้อมคายตะขาบครับให้กับรุ่นน้องเพราะว่าเราอยากหวังมงโลกครับ
อ่า
ปล่อยออกมาเลย
ทุกคน
ปล่อยเลย
เดี๋ยวเราอยากหวังมงโลกมาให้กับเมืองไทยให้กับแฟนๆนางงามทุกคนครับผม
ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้แบบว่า
Okay. To invite people to come to see you and support Thailand. Yeah.
Hello everyone. Thank you for being okay. Okay. <laughs> Okay, hello everyone. Thank you for being here. And yes, of course, I'm really excited to come because we are gonna be here together in May
โทษนะคะขออนุญาต
10th. And it's the beginning of a new season, Supra Thailand 2024.
บังกัน
I'm pretty sure that Thailand has very good candidates. The show is amazing. You cannot lose that. And join us in Supra Thailand 2024.
อ่า ครับ
ขอล่ามไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็ยินดีที่จะแบบว่า invite ทุกคนนะครับเข้ามาร่วมการสมัครเนาะแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศ เนื่องจากว่าที่นู่นเนี่ยจะมีโชว์ที่แบบ Amazing มากๆรออยู่นะครับ แล้วก็ทุกคนก็คือสามารถที่จะติดตามนะครับใน Supra เนาะแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดี เนื่องจากว่าทุกๆการออกแบบของ Challenge เราเนี่ยหนึ่งคือเรามีการสอนก่อนที่จะทำ Challenge ใดๆ แล้ว Challenge ทั้งหมดเนี่ยเราก็เขาเรียกว่า Copy ไม่ได้ Copy หรอกก็คือจำลองมาจาก ที่โปแลนด์นะครับหรือกองแม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นระหว่างที่คุณเก็บตัวคุณได้เรียนรู้และคุณได้ฝึกปฏิบัติ จะถามท็อปกับเฟิร์สว่าจริงๆก็คือเขาสามารถที่จะเตรียมตัวตั้งแต่อยู่ระหว่างการประกวดด้วยซ้ำ
ครับให้พี่หมออ้อม
ฝากว่าสมัครได้ที่ไหนแล้ว final วันไหน
ช่วยฝากเชิญชวนเพราะว่าวันนี้เปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะก็เริ่มสมัครกันมาได้เลยนะคะก็ปิดรับสมัครเนี่ยก็คือตรงเดือนเมษานะคะก็คือเริ่มต้นสมัครกันมาอยากให้สมัครกันมาเยอะๆนะคะแล้วก็ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นแล้วนะคะก็ติดตามได้นะคะที่เพจของ Supranational Thailand ของเราค่ะ
ครับเฟิร์สสักหน่อยไหมเชิญชวนรุ่นน้อง
ค่ะ
อ่านเลย
ก็ สำหรับเฟิร์สนะคะ อยากบอกว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีที่ทรงคุณค่ามากๆ มีความหมายกับเฟิร์ส มีความหมายกับพี่ท็อป มีความหมายต่อ Supra Family ทุกๆคน อยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Family ของเรานะคะ เชื่อว่าทุกคนจะสนุก enjoy แล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนยังไง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเตรียมตัวเตรียมใจ เริ่มเปิดรับสมัครแล้วก็เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ